มาแล้ว
ผมมาเนี่ยครับ
เอาสกิลต่อเลย
เล่นไงวะเนี่ยตัวเนี้ย
จานบินเล่นเป็นผมถามเล่นไงโอ้
นะ
พี่เขาเล่นตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
เออตัวลาสเลยตัวเนี้ย
เอายามาดับมาเล่นหน่อย
ไปป่าฝั่งตรงข้ามเลยไปป่าฝั่งไอ้ข้างล่างคนนึงนี่ไอ้ข้างล่างอ่ะ
จ้า ฮะ แค่ต้องอยู่ด้วยกันเพราะยาเป็นตัวจัดจ้าน ไปกัน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ จ้าจ๋าที่ดาวตัวเจียวจะจ้ามาเป่า แล้ว
เฮ้ยแรงจัดว่ะ
ที่ดาวเอามาหรือเปล่าอ่ะ ดาวจะเจียวจะจ้ามาหรือเปล่า เอามาหรือเปล่าดาว
เฮ้ยไปล่างคนนึงดิเฮ้ยไปล่างคนนึง บินวิ่งล่างหน่อยบิน
ไป
เออเอาสองเลนไปเลยได้ได้เงินเยอะ
เอามันให้อ่ะเนี่ยมันให้
เออเอาป่ามันเนี่ยเออเอาป่ามันให้ได้อย่าให้มันมีเงินตู้บัง
ยาจะไปเรื่องสอนแล้วยาจะจ้าได้ไหม นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เฮ้ยหูดึงโคตรแม่นเลยอ่ะ
สุดยอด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 เฮ้ยเฮ้ยยอดดีนะดี
เออ เฮ้ยดึงแม่นจัดเลยว่ะ
มีดันก็แม่เลย ไปเอาไปเอาไป
โอ้ฮาริสวิ่งหนีก็ปล่อยเพื่อนตาย
อันนี้จะตาย มีใจนะอ้ามี มี มีมี
เอ้ยโอ้โหเรียบร้อย
ตอน อืม นี่จะตายเสร็จยังอ่ะ
หูตายคู่ อย่างโหดช็อตนี้ ช็อตนี้เรียกช็อตแรง เอามังกรมังกรมังกรช่วยตีมังกรหน่อยเร็วแจ็ค เร็วเร็ว เร็ว
ทำตอนไป ว่าจะได้มันตอนได้อะ
มาเนี่ยครับข้ามังกรได้ปะล่ะเงี้ยข้าไม่ได้ปะล่ะเฮ้ยอย่าเอาปลาอย่าเอาปลา บอกแล้วไงเอาอยากแพ้อยากแพ้เอาอยากแพ้
ได้
บอกแล้วว่าอย่าเอาปลา
ไปฟังเป็นเรื่องที่
ไม่เอาคีปเลนนะไม่เอาคีปเลนนะอยากแพ้เหรอ
เร็ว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  เร็วเร็วเร็วเฮ้ยตุ้มตานตุ้มตานไม่มีใครไปเลยตุ้มตาน ไปตอน
แพ้นะแพ้นะบอกนะบอกนะ
มันไม่เห็นเหรอมันไม่เห็น มันไม่เห็นเหรอ เออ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 
เอามันเนี่ยเอามัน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 
ช่วยด้วยช่วยด้วย ตามมาเลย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 นั่นแหละสุดยอด อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยดิแก๊กดิเอาดิ
เอ อ ยอดโดนป้อมยิงตาย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงอย่างหลั่งไหลอย่างหลั่งไหลเลือดทะลัก
ไปด้านซ้ายขวาด้านซ้าย
เฮ้ยเอาแก๊กถอยโอ้โหแก๊กนี่มาช่วยตลอด
ไหนอ่ะ ไหนวะ
ไปล่างเลยไปล่างเลยอลิสไปล่างเลยให้อาจารย์บินขึ้นไปบน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
เอาตายเด็กครับตายเด็กครับตายเด็กครับ
ไม่เป็นตัวอะไรอ่ะ
คี
นี่มันโดนพี่บ๊อบอยู่
ขี้ป่าตัวขี้ป่า
ตัวไหนวะ
ตัวขี้ป่า
ไหนวะ นี่เหรอ ไหนตรงนี้น่ะ หมุนหน่อย
บินเลยข้าหน่อยดิบนหน้าโอ้โห
เอ้า ดูอยู่สองเลนแล้วเนี่ย
เวทอยู่ไหนน่ะ
ปล่อยไปเลยไปบนนู่น
อยู่นี่เหรอ
มาหลอดไม่มีพิษภัยหรอก
โอ๊ย โอ้มามาแบบตั้ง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 ตัวเออ ตั้งเลยเวทนั่นแหละ เวทอยู่ไหนอ่ะ เวทตัวอะไร
จูบินอยู่ล่างไง
อ่า เพื่อนเดี๋ยว
โอ้ยังแรงยังแรง
โอ้ยด้านนี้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 นี่ด้านนี้ด้าน
โอ้เจ็บหนัก ใครกดไลค์วะ
อันนี้เอง
โคตรแรงเลยยูเลนปรับใหม่วะ
แรงมาก
เออแรงจริงวะ
อะไรมาแล้วพี่ดา มามาแล้วมาแล้ว
แม่งได้แค่ดาบฟาร์มเองนะเว้ย นี่ถ้าได้เจาะเกาะเจาะอะไรมาแม่งไม่ร่วง ใครเอา buff ไปอีกแล้วเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ใช่
ใครเอา buff ป่าไปนะเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยได้นี่ได้อย่าไปยุ่ง อืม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 
อุ้ยอุ้ยเจ็บหนักเจ็บหนักโดนไปเจ็บหนัก
เจ็บหนักเจ็บหนักว่ะ เจ็บหนักเจ็บหนักเออเออ
เอ้ยได้โน้นได้โน้น
เฮ้ยคิดว่าจะสู้ได้เหรอ อยู่ในป้อมอ่ะ เฮ้ยระวัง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 แหละเออ
อุ้ยอุ้ยเจ็บหนักเจ็บหนัก
โหพี่สู้ไม่ได้หรอก
ใช่
ตายรัวๆบอกเลย
ใครตายรัวๆทีมมันเหรอ
เออ
นี่
มาแล้ว
เฮ้ยมามาแล้วเรียบร้อยออกเกม
เดินได้
อะไรอ่ะ เดียอ่อนเดเหรอไม่ออกเลยเลย ไม่ได้อ่อนอ่ะ ไม่ได้ออก
โอ้โหล้านว่าล้านว่า มีคนล้านว่า
รัด
สายนี้อยู่แล้วบาง
โอ้ไม่ไหว
มันรับไม่ได้
เดี๋ยวฟ้องเดี๋ยวฟ้องอาจารย์บุตร
ไม่รู้เลย มาตรงนี้เลยไงวะ
เอา
เออเออ
กูตายอย่างเร็วตายอย่างเร็วอุ้ย
เออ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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห <laughs>
ตานี่โอ้โหท่านใจท่านฝันมีตาไปแล้วฝันมันอ่ะ
มันมาตรงกลางเนาะทำไงดีอะมันมาตรงกลาง แก๊กมาช่วยเร็วมันมาตรงกลาง
ก็ไปตรงกลางดิ เป็นอะไร
แก๊กมากลาง โอ้ไม่มาช่วยเลยปล่อยแตกอีก
แล้วแล้วเราจะไปตรงเดียวยังไงล่ะโหตาย
โอ้อะไรบ้าง
เรียบร้อ ยตายเว้ยคนอยู่ไม่เอามากันงง
เออ หายกันหมดเลยโอ้โห
จานบินเนี่ยปล่อยตายแม่งจะโยนแล้วเนี่ย
ไปกันล่างอยู่
เดี๋ยวบินแม่งจะโยนแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหมันถูกอะไรเถื่อ
เดี๋ยวบินมันจะโยนแล้วเนี่ยดูจากท่าทางท่าทรงแล้วเหมือนเมื่อวานแน่นอนเลย
โอ้โดนดักเฉย
อุ้ยตายสามเลยครับ
หนึ่งสองสาม
กินเลยไหมอ่ะ
ห้า
ยังไม่ได้กินเลยครับนี้ไอ้
โอ้ไข่ม้วนสองอัน
พูดไข่บ้านนึง
ม้วนสองอัน
เฮ้ยตายกันหมด
พูดไข่บ้านนึง
งานนู้นเนี่ยจบไปยังไง
เดินไปเดินไป พูดได้เหรอ
ได้เด้ดูเทพหลังไหล เป็นไงเทพหลังไหล ทำไมจะสู้ไม่ได้อ่ะ
โจมตีแต่มันตอนอยู่น่ะ โอ้ย
สุนเติมไม่
ตาย
เออ
โอ้ยโอ้ย ไอ้เจ้ามันตอนได้อ่ะ จะขโมยมา
ความแรงเริ่มมาแล้วนะบอกก่อนนะ
ดี
ตายในกระบวนชุดเดียวตายในกระบวนชุดเดียวแบบเนี้ย ตายในกระบวนชุดเดียวอย่างเงี้ย เอาดิพี่เอาดิ อุ้ยมันกดไม่ทันเลย เอามันกดไม่ทันเลย
เสร็จยังอ่ะ
ลูกเลย
ได้ได้ไหม
โอ้ยช่วยด้วยโอ้เดินโคตรช้าเลยมันโดนอะไรวะ
มันเดินมันโดนอะไรไม่รู้อะ ไม่รู้แต่ มันโดนแต่มันโดนแต่เนื้อเหนียว เหนียวอืดจ้า
มันหนืดเลยอ่ะ
อยู่แล้ว ฉันจะเรียกจีบแล้วเนี่ย อ่ะเอาไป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 อ่ะ
เออป้อมมาป้อมมาสวยมากสวยมากเออ
ไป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 
เฮ้ยมาร้อนมา
แปดแล้วตีรอบสุดท้ายได้
เมื่อกี้โดนโดนกระโดดมาร้องดังแบะ
เฮ้ยตอนตีอีกทีเดียวผมแตกแล้วน่ะ
ได้ดีได้ดีได้ดีทีเดียวป้อมแตกได้ดีได้ดี
ตีมาเลยไปมัน
ไปมันเลย
ตีอะไรตียุนเหรอฮะ
ตียุง
แล้วถ้าคนไม่มีใครไปเลยเนี่ย
เออข้างบนมาแล้วข้างบนมาแล้วไม่ต้องกลัว ให้สามตัวเลย อ๋อตายเลยครับอย่างเงี้ยบอกเลยโอ้ยยังแรงยังแรง
เอ้าไรดาไม่เล่นแล้วเหรอ
เจ็บหนักเจ็บหนัก เอาแล้วพวกทิ้งจอยไปแล้วหนึ่ง
เออเพื่อน ไปไปน้ำตาลกว่า
ผมบังไงตัวละครึ่งหลอดนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ลูก
เดี๋ยวเข้าไปไหลเดี๋ยวเข้าไปไหล
อีกครึ่งหลอดบังเลยทีเดียว
เออเออเดี๋ยวเข้าไปไหลเคลียร์คลิปมาดิเคลียร์คลิปมา
เอาทำไมมันลดเข้า
เคลียร์คลิปมาเคลียร์คลิปมาอ่ะบินตาย
เออ
แม่งกระโดดมา
มันแตกแต่เกือบตายมากเลย
โอ้ย โอ้ย
แต่สองตู้เยอะอยู่อ่ะ
เอาเลยพี่เอาเลยครับพี่
โหมันเหลืออีกนิดเดียวมันมันเกือบจะต้าเราได้อะ เราเดลต้าได้ยี่สิบแต่มันต้าได้
โอ้ย
ยี่สิบเก้า
โอ้ยตายหมดตายหมด
ดูดิว่าว่า อะไร
โคตรอย่างแรง
ว่าไม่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 เออเออเออ
จบเกมเลยเปล่าอยากชนะยัง
อ่าชนะ
อยากชนะยังจบเกมนะ
โอ้มาแล้ว
เดี๋ยวจูบินจะได้เล่นตัวใหม่
ตาย
นี่จำตอนได้
ใครคือหัวหน้าเนี่ย
ไก่กู
เออใครคือหัวหน้าแก๊ง ฮาริสเหรอฮาริสคือหัวหน้าแก๊ง
บินหัวหน้าแก๊ง
ตายก่อน
บินตัว ตัวแจกแล้วบินน่ะ มาดิบินเข้าป่าเลยนะข้าแล้วเนี่ย
ตุนตานี่ตุนตุนตานี่นี่ที่จะผ่านแล้วน่ะตุนตาจากด้านขวา
เอามันเอามันบิน แม่งเอ้ย ให้ข้าไม่เอา
พี่บอลไปลูกนึง
ฉันติดตามดูอยู่
สวยสวยทิ้งไปทิ้งไป
ไปลูกนึง
ใจตาพ่อ
สวย โอ้โหแม่งโดนป้อมยิงกับตายแรงจัด
มันตอนเรามาแล้วเหรอ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยผมตกใจหมด
สิบเอ็ด สิบสองแล้วสิบสองแล้ว
เอาเปลืองแก๊สเปลืองแก๊ส
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบเอ็ด
เฮ้ยมังกรกูตายไปแล้วนะ
ตายแล้ว ที่ไหนแสน
ไม่ช่วยกันเลย
เออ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 
โอ้
เออเออ
โหอย่างแรงอย่างแรง เฮ้ยมันแรงดีว่ะแม่งเบิร์ดแรงดีว่ะ
เฮ้ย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 มันมันมันจะซ่อนนี่คือ
กระโดดมาทำอะไรอะครับ ตายหมดขาป้อม ไปดิไม่ไหวแล้ว โอ้โหแรงจัดทีเดียวหมดหลอด
ตีป้อมเลยตีป้อมเลยตีป้อมเลยตีป้อมตีป้อมกัน ลุมัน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 
โอ้โหทีเดียวหมดหลอดทีเดียวหมดหลอด เอาดิเอาดิเอาดิตีป้อมดิตีป้อมดิ
ตีป้อมมันตีป้อมมันตีป้อมมันเลยตีป้อมมันเลยไม่ต้องเกรงใจ
เร็วดิเร็วดิเร็วดิ ไปฝั่งตรงข้ามยอมแพ้
จบแค่นี้
เอาไปดิโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยตายเลยนะ
ชนะอีกแล้วโอ้
นู่นน่ะ